ทั้งหมดสอง บรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือที่ร้านแบมบูบาร์ ก็จะเป็นทะเลค่ะ วันนี้คลื่นทะเลแรงมากเลยค่ะ เมื่อกี้เรา นี่นะคะ แล้วก็ หอม หอมทอดนะคะทุกคนตรงนี้ วันนี้กินอาหารฝรั่ง breakfast ตอนเช้านะ breakfast หอมใหญ่ทอด วันนี้เรากินอาหารแบบ อร่อย หอมใหญ่ทอดคืออร่อยมาก กรอบมากทุกคน จิ้มกับน้ำจิ้ม คืออร่อยเลยค่ะ อีกชิ้น ทอดออกมาได้กรอบมาก แผ่นบางกำลังดี อร่อยเลย ชอบ ที่ทอดเองไม่เคยกรอบขนาดนี้ บรรยากาศก็ดี ทั้งหมดก็ 200 บาทนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงนะคะทุกคน ทั้งหมดก็ 200 บาทนะคะทุกคน ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ ถือว่าไม่แพงเลย นี้เราก็กินไม่หมดนะคะ อิ่มละ